เอายัง เอาวันนี้นะครับนักเรียนเราก็จะมา เรียนการอ่าน กาพย์ยานีสิบเอ็ดนะเราเรียนเรื่องนักเรียนม หก เรียนเรื่องกาพย์เหเรือของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรทีนี้จะต้องออกออกเสียงบทร้อยกรองแบบกาพย์ยานีส่วนกาพย์ที่ออกเสียงแบบการเหเรือนั้นก็คือเป็นการเสริมเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าทำนองที่เราพื้นฐานที่เราจะต้องอ่านให้ได้ก็คือทำนองกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะซึ่ง อันนี้เป็นการอธิบายแบบย่อนะครับนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่ากาพย์ยานีนะครับในนี้ครูเขียนมาทั้งหมดเนี่ยมีสามบทเห็นไหมครับอันนี้คือบทที่หนึ่ง อันนี้คือบทที่สองและอันนี้ก็คือบทที่สาม ในแต่ละบทก็จะมี สี่วรรคนะหนึ่ง สอง สาม สี่ข้อสังเกตจะอยู่ในวรรคที่สามของแต่ละบทนะครับคำคำคำแรกกับคำสุดท้ายนะครับคำแรกกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามของแต่ละบทนะ นะคำสุดท้ายของแต่ละบท ก่อนที่เราจะอ่านออกเสียงเป็นทำนองให้เราออกเสียงให้เราฝึกออกเสียงธรรมดาก่อนนะ ที่ชื่อว่ากาพย์ยานีสิบเอ็ดเพราะว่าหน้าห้าหลังหกนะถ้ามีห้าคำเราแบ่งอ่านเป็นสองกับสามถ้ามีหกคำเราแบ่งอ่านเป็นสามกับสามนะครับอย่างตัวอย่างเช่นนะแผนกล้องมาตามครูเลยนะครับพระเสด็จนะ โดยแดนชน ทรงเรือต้นนะมีหกเราก็อ่านทีละสาม งามเฉิดฉายเห็นไหมครับ กิ่งแก้วสองคำแพล้วพันนารายนะอ่านรวบนะกิ่งแก้วแพล้วพันนารายห้าก็อ่านสองสาม พายอ่อนหยับ วักจับงามงอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับพอเราอ่านจนครบแล้วการอ่านออกเสียงจนครบเพื่อให้เราตรวจสอบการอ่านของเราว่าอ่านเว้นวรรคตอนอ่านคำต่างๆได้ถูกต้องไหมเพราะว่านักเรียนที่สอบอ่านนักเรียนไม่ไม่อ่านธรรมดาก่อนพอไม่อ่านธรรมดาก่อนเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไปสะดุดตรงคำที่มันยากหรือว่าสะดุดตรงคำที่มันเว้นวรรคที่ตัดออกไปนะครับ มาดูการอ่านออกเสียงเป็นบทร้อยกรองเป็นทำนองเสนาะนะครับ ให้ใช้เสียงปกตินะในบรรทัดแรกนะครับ อาจจะสูงกว่าเสียงพูดเล็กน้อยนะว่าพระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือตน งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันนาราย เห็นไหมครับว่า บรรทัดแรกกับบรรทัดที่สองต่างกันยังไงเดี๋ยวครูจะลงท้ายตรงบรรทัดแรกให้ฟังอีกนิดนึงนะครับว่าทรงเรือตน งามเฉิดฉาย ถ้าเรา ไม่ขึ้นเสียงสูงในบรรทัดในบรรทัดต่อไปหรือในวรรคที่สามเราจะอ่านว่า เฉิดฉายกิ่งแก้วแพรวพันนารายแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้นะครับบรรทัดนี้เราต้องขึ้นเสียงสูงมาเลยนะครับว่ากิ่งแก้วกิ่งแก้วแพรวพันนาราย เอื้อนเสียงตรงท้ายคำด้วยนะครับกิ่งแก้วแพรวพันนารายพายอ่อนยับ จับงามงอน นาวา แน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์ แสนยากรอย่าลืมตรงนี้จะเสียงสูงถ้าไม่เสียงสูงเป็นยังไงแสนยากรเสร็จแล้วนะดูแสนยากร เรือริ้ว ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนเป็นเรือริ้วทิวธงสลอน สาครลัน ครั่นคลื่นฟอง เรือครุฑ ยุดนาคิว ลิวลอยมา พาพันพยอง พลพายกลายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา อีกรอบหนึ่งนะครับเฉพาะบทแรกนะ เอาแบบต่อเนื่องเลยนะ พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันนารายณ์พายอ่อนยับ จับงามงอนนำหลักการนี้นะครับนักเรียนไปใช้กับทุกๆบทนะแล้วนักเรียนจะสามารถที่จะอ่านออกเสียงกาพย์ยานีสิบเอ็ดเป็นทำนองเสนาะนะอ่านแบบบทร้อยกรองได้ถูกต้องนะครับฝากไว้นะครับเป็นเรื่องไม่ยากนะครับให้นักเรียนทุกคนดูก่อนที่จะมาสอบกับครูครับ